กลับมาพบกับรายการที่ความเหมือนของเสียงที่ทำให้คุณได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาท และนี่คือ Hidden Singer Thailand
เสียงลับ
จับไมค์
Presented by บี ดี เอ็ม เอส
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ นั่นคือคุณเบนชลาทิศนอกจากเพลงตัวเอง นอกจากเพลงประกอบละครที่ร้องเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับ ยังมีเพลงที่เรียกว่าเอาเพลงคนอื่นกลับมาร้องใหม่เป็นเพลง
ครับ
cover ต่างๆ นานาด้วย
แต่ว่านอกจาก cover แล้วก็ได้ข่าวว่ายังมีสาย featuring ด้วยเหมือนกัน
ไปร่วมงานกับคุณออฟปองศักดิ์
สีคุณนี่อ่า
ครับ
ไปเจอกันได้ยังไงครับบรรทัดไหนครับวันนี้
คือเกริ่นก่อนมันมีที่มาครับคือ
ครับผม
ครับ
คือต้นตอนนั้นช่วงที่ผ่านปีสองสามปีที่ผ่านมาเพลงไม่รักไม่ต้องของนิวจิ๋วดังมาก
ครับผมแหมต้องมา
ครับผม
แล้วก็เป็นแบบว่าเป็นแบบว่าไอดอลของแบบว่าดีว่า
แท็กไหล่ผมด้วยนะขอบคุณครับ เออฮะ
ทั่วประเทศทุกคนต้องร้องไม่รักไม่ต้องแล้วก็มันจะมีท่ามีทางอะไร
แล้วมันเกี่ยวกับที่มาของเพลงนี้
แล้วน้องออฟเขาก็มีแรงบันดาลใจว่าเขาอยากจะมีเพลงที่แบบให้ผู้ชายร้องแล้วมีท่าบ้าง
อือฮึ
แล้วก็เขาก็อยากจะเป็นนิวก็ยังขาดจิ๋วอยู่
อ๋อฮะ
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มาของว่าเอาเขาน้องออฟก็เชิญผมมาร่วมงานในในอัลบั้มใหม่ของน้องออฟนะครับ
ครับผมหลายท่านอาจจะนึกถึงเพลงนี้
อ๋อ ครับผม
ได้ยินคุ้นๆแล้วแต่ว่าอาจจะนึกถึงภาพการเต้นไม่ออกผมมีตัดมาให้ดูครับขอดูภาพหน่อยฮะ
มีครับผมสะดุดหูเอาให้สะดุดตาด้วย
ว้าวดราม่ามาก นี่ไง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เรานี่ไงเรานี่ไงเรา
รู้สึกว่ามัน จะลอง
เอาพี่เบนสอน
ช่วงแรกมันจะง่ายมากจะสอนท่อนฮุกเลยนะฮะ
ครับครับครับ
ได้แต่มองเธอข้างหลังเราจะเอามือมือนี้ชูขึ้นมานะครับ
สองนิ้วเท่านั้นนะครับ
แล้วก็ลูดตั้งแต่ ลิ้นปีลงไปได้แต่มองเธอข้างหลัง
อ๋อ โอ้โห
ยิ้มให้เธอเพียงข้างหลังได้แต่ส่งส่งใจเอาจากหัวใจส่งใจไปรัง หวังให้เธอมองหันมาหันมาสิ
โอ้
เมย่าได้ไหมคนเดียวเลย
ไหนขอดูสิ
นี่พี่เบนร้องนะฮะพี่
เต็มๆเลย
ครับ
น้องเมย่าขอเมื่อกี้พี่จิตหลุดไปสักพักหนึ่งขอดู
ได้แต่มองเธอข้างหลังตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรังหวังให้เธอมองหันมา
โอเคเลยฮะ
เห็นไหมมิสไทยแลนด์สวยขนาดไหนเราก็รั่วได้เหมือนกันครับ
เอาสิ
ทบทวนท่าเรียบร้อยแล้วพร้อมเพลงสักรอบดีกว่าเพลงมาเลยครับ
ได้แต่มองเธอข้างหลังตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรักหวังให้เธอมองหันมา
โอ้ท่าแรงกว่าอีกอ่ะ
Bravo
ขอบพระคุณครับ
ทั้งสามท่านเต้นได้แล้วก็เซ็กซี่เทียบเท่าพี่เบนเลยนะครับ
ว้าว เซ็กซี่มาก
ครับผม
ขอบคุณก่อนขอบคุณเชิญนั่งนะฮะ
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณ
ขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณพี่
ครับขอบคุณ
สมาคม
มาเรียมนะฮะคุณบุ
ครับ
นางงาม
โกะนะครับ
โลกของเราทั้งสามคนนะครับ
คุณเมย่าไม่น่าเชื่อว่าพี่เลี้ยงนางงามก็เต้นเป๊ะเหมือนกัน
ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ
เอาละครับเพลงนี้จะเป็นเพลงที่สามครับที่เราใช้แข่งขันวันนี้นั่นคือเพลงเพียงข้างหลังนั่น
ครับผม
ขอเชิญพี่เบนครับเข้าไปในตู้ลับเลยครับ
ได้แล้วครับ
กติกาในรอบนี้นะครับทุกคนนะฮะต้องโหวตว่าในสี่ตู้ด้านหลังนี้นะครับตู้ไหนไม่ใช่คุณเบนชลาทิศนะครับหรือว่าเสียงไม่เหมือนเบนชลาทิศมากที่สุดนะฮะเพราะว่าคนที่ถูกโหวตมากที่สุดจะตกรอบไปครับ
และเพลงที่สามครับเป็นเพลง featuring กันฮะระหว่างคุณเบนชลาทิศ
ครับผม
แล้วก็คุณออฟปองศักดิ์นะครับซึ่งหมายถึงว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยก็เหมือนทุกผลงานที่พี่เบนได้เคยร้องเอาไว้นั่นก็คือดังมากๆครับ
เพลงนี้ฮะคือเพลง เพียงข้างหลัง
กระวนกระวายคิดถึงเท่าไรก็ไม่ถึงเขา จะเป็นจะตายทุรนทุรายสุดท้ายก็เหงา
ภาพคู่นั้นทำเราเจ็บปวดแค่ไหนที่ต้องเก็บความรักนี้ ไว้ในใจ
คงตายให้นอนกอดหมอนทุกคืนต้องฟื้นทุกครั้ง เธอคงรักใครที่ไม่ใช่เราอย่าเอาแต่ฝัน
อย่าไปคิดให้เกินตัวอย่าไปรักให้เปลืองใจ ยังไง ก็คงไม่มีทาง
ฉันได้แต่ อยู่ใกล้เขา มุมที่เขาจะมองไม่เห็นฉันแล้วรำคาญ เธอมีไหมสักวันหนึ่งแววตาเธอนั้นจะเปลี่ยน สะท้อนภาพคนไกลไกลอย่างฉัน
ได้แต่มองเธอข้างหลังตรงที่เดิมอยู่ซ้ำๆได้แต่ส่งใจไปรั้งหวังให้เธอมองหันมา
เป็นแค่เพียงคนคนหนึ่งคนที่อยู่ข้างนอกสายตาคือคนที่ธรรมดาที่เธอมองข้ามไป
ได้แต่มองเธอข้างหลังยิ้มให้เธอเพียงข้างหลังคงต้องปิดตายความหวังฟังหัวใจที่ไม่กล้า
เธอที่ดูจะเพียบพร้อมคงไม่ยอมที่จะ
น มา ให้เสียเวลา ฟังคำนี้ ฉันรักเธอ
โหวตได้เลยนะครับทุกคนครับ ตู้ไหนที่คุณมั่นใจมากที่สุดว่าไม่ใช่เบนชลาทิศนะครับ
รีบโหวตนะครับผมจะนับถอยหลังแล้วนะครับสาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
ตู้ลับที่ถูกโหวตมากที่สุดคนในตู้ต้องตกรอบไปก่อนนะครับ เพราะว่า หนึ่งร้อย คนในสตูดิโอมั่นใจว่าเขาไม่ใช่เบนชลาทิศแต่ถ้าตู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดเป็นตู้ที่เบนชลาทิศอยู่แล้วก็ หนึ่งร้อย คนในสตูดิโอถือว่าไม่
ไม่เป๊ะ ไปดูเฉลยกันเลย
ฉันได้แต่ อยู่ใกล้เขา มุมที่เขาจะมองไม่เห็นฉัน
ถ้าไม่อยากพลาดความสุขของ Hidden Singer Thailand นะครับ อย่าลืมมาปักตะไคร้แห่ subscribe กันตรงนี้เลยนะครับผม สุดยอด